3 เทคนิคชวนคนมาเป็นลูกทีมได้ง่ายที่สุดนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เราต้องแยกอารมณ์กับเหตุผลออกจากกันก่อนนะคะ เราต้องจำไว้เลยว่าเป้าหมายของเราคือการให้ข้อมูล คือการทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายของเรา ไม่ใช่เราเนี่ยไปเพื่อที่อยากจะได้เขามาเป็นลูกค้า หรืออยากให้เขาเนี่ยมาสมัครทำธุรกิจร่วมกับเราในครั้งแรก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราไปเอา เราจะไม่มีความมั่นใจในการนำเสนอ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้ให้ เราให้สิ่งที่ดีที่สุดเขาจะรับหรือไม่รับ มันเป็นเหตุและผลส่วนตัวของเขา ถ้าเราเข้าใจหลักง่ายๆแบบนี้นะคะ เราจะสามารถตัดความอยากขายสินค้า หรือการที่อยากได้เขามาเป็นลูกทีมเนี่ยออกไปก่อน เราทำตัวเสมือนผู้ให้ เราให้ความรู้และทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะจำไว้นะคะว่าเราไม่ใช่นักล่า งานของเราคือให้การศึกษากับผู้คน ให้โอกาสดีๆกับผู้คน และให้พวกเขานะคะเข้าใจในสิ่งที่เราเนี่ยกำลังนำเสนอ เรามีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำเกี่ยวกับสินค้าของเราเกี่ยวกับธุรกิจของเรา ให้ผู้คนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ถ้าคุณเน้นขายพี่หญิงบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะผิดหวัง เพราะคนส่วนใหญ่ 99% กลัวการถูกขาย เมื่อเขากลัวว่าเขาจะต้องจ่ายเงินให้กับคุณ เขาจะปิดกั้นเขาจะสร้างกำแพงไว้ในใจเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าคุณมาให้ความรู้กับเขา คุณเอาสิ่งดีๆมาให้เขา เขาจะเปิดใจรับนะคะ วิธีการปิดการขายที่ดีที่สุดคือต้องเปิดใจให้ได้ก่อนค่ะ และข้อที่2เราในฐานะของคนที่ไปแนะนำธุรกิจ เราต้องมีความกระตือรือร้น เราต้องใส่ความจริงใจนะคะ เราต้องบอกเขาเล่าเขาว่าเรามาทำธุรกิจนี้แล้วเราได้อะไร เราทานสินค้านี้แล้วชีวิตของเราสุขภาพของเราดียังไงนะคะ เราจะต้องสร้างอารมณ์ขึ้นมาให้ได้ก่อน ในเวลาที่เราพูดคุยกับลูกค้า เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยเราอินกับสินค้า เราจะเล่าได้อย่างมีความสุข เราจะเล่าได้อย่างเป็นธรรมชาติ และข้อที่3ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือ เราจะต้องมีความรู้ติดตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะได้ลูกค้า อยากจะได้ลูกทีมเข้ามาร่วมทีมกันกับคุณ คุณต้องมีความรู้ที่จะเอาไปส่งต่อให้กับเขา ความรู้ดีๆนะคะ วันนี้คุณสามารถหาได้จาก YouTube หาได้จากการติดตามเพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิง หรือการที่คุณเข้ามาฟังคลิปแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากจะชวนคนอยากจะสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จนะคะ ลองเอาเคล็ดลับลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ดูค่ะ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เยอะมากขึ้น อย่างน้อย 2-10 เท่าแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ